นี้ตั้งใจมาด้วยใจเลยใช่ไหมคะ
มาด้วยใจครับ แล้วก็รวบรวมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่พอแล้วก็มีวันนี้เพื่อนเติ่งก็มาร่วมนำของมาบริจาคช่วยกันครับ
เอาอะไรมาบ้างคะ
อืม
ก็มีไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม หรือว่าเป็นอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง แล้วก็มีเขาเรียกว่ากางเกงในแล้วก็ผ้าเช็ดตัว
อา
แล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เปียกครับ
เยอะมากเลยวันนี้มาขนเองด้วย
อืมอ่ะ
ก็ขนเองช่วยกันครับ อะไรช่วยได้ก็ช่วยกัน
การรับบริจาคครั้งนี้ได้ธารน้ำใจรวบรวมยังไงบ้างคะพี่ปาย
อ่ะ
ก็เป็นกำลังทรัพย์ของพวกเราทุกคนครับไม่ได้เปิดรับบริจาคครับ
อ่าฮะ อ๋อเป็นเงินส่วนตัว
อืม
ใช่ครับ
อืมอ่ะ
ติดตามข่าวเห็นภาพข่าวแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือมันหนักมากที่เชียงรายว่ามันหนักแล้วอะ
อืม อืม
อืม
แต่หาดใหญ่มันรู้สึกว่าทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็เห็นแต่ละคนที่ติดอยู่ในบ้านหรือ
ครับ โอ๊ย
อะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าโอ้ประเทศไทยมาถึงตรงนี้แล้วใช่
สะเทือนใจไหมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สะเทือนใจมากแต่ตามจริงอยากลงไปในพื้นที่แต่แบบว่ามันกลัวไปเป็นภาระก็เลยแบบว่าช่วยในเวที่เราช่วยได้ดี
อืม
อืม
กว่าครับ
จากก่อนหน้านี้เราเคยไปลงพื้นที่ของจังหวัดอื่นๆเนาะที่ช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยจังหวัดนี้พอเราเห็นภาพมันเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
มันแตกต่างก็คือเราเคยไปไม่ว่าจะเป็นอุดรเชียงรายหรือ
อ่า
อืม
ว่าพื้นที่ใกล้เคียงสารคามแถวเนี้ยมันรู้สึกว่าเราเข้าไปในพื้นที่ได้
อ่า
อา
แต่ถ้าเป็นหาดใหญ่เรามองในมุมไกลๆว่า
ค่ะ
มันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆไม่ว่าจะนักขับเจ็ตสกีหรือว่าคนขับเรือใช่ครับ
อืม อืมอย่างตอนเราลงพื้นที่อะความยากลำบากมันมากน้อยแค่ไหน
ความยากลำบากยกให้เชียงรายเป็นพื้นที่ที่ยากลำบากเพราะเนื่องด้วยกระแสน้ำมันเชี่ยวด้วยแล้วก็น้ำมันลึกเพราะว่ามีบางจุดที่เราไม่สามารถไปได้และบางจุดที่ไปได้ใช่
อืม อืมแสดงว่าเราเห็นภาพของอันเนี้ยที่เราบอกว่าหนักกว่า มันก็ยากเพิ่มขึ้นไปอีก
มันยากเพิ่มขึ้นเพราะว่าเนื่องด้วยแบบบางทีเราไปในสถานที่แบบนั้นเราไม่มีความรู้เราไม่รู้ว่าเส้นทางนี้คืออะไรเป็นยังไงพอไป
เออ
มันก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากกว่า
ได้
ใช่
อืม
คุยกับพี่เจนนี่เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
ก็ส่งกำลังใจให้ถือว่าเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน
อ่า
ใช่ถ้าไม่มีเจนนี่เป็นกระบอกเสียงก็คงไม่มีจุดรวมพลที่แบบว่าส่งของเป็นนำไปให้พี่น้องชาวภาคใต้
คิดเห็นยังไงคะกับการที่ประชาชนคนไทยก็ช่วยเหลือกันและกันเวลาที่เกิดเหตุที่ยากลำบากขนาดนี้
อืม
ชื่นชมประเทศไทยมากใช่
อืม
รู้สึกว่ายามทุกข์เราอยู่ด้วยกันใช่
อืม
อืม
ทุกคนอะไรช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกันบางคนแบบ ช่วยส่งของมาหนึ่งลังอะไรอย่างนี้ก็แบบคือน้ำใจของทุกคน
อืม
มันมีค่ามากกว่าทุกอย่างเลยครับ
อืม สิ่งที่อยากทำต่อไปช่วยเหลือต่อไป
อืม
พี่ปายอยากทำอะไรบ้างต่อไปนี้
ตอนนี้นอกจากโปรเจกต์ที่มาช่วยน้ำท่วมแล้ว2 3 4นี้มีขึ้นดอยครับใช่เป็นโปร
อืม
อืม
เจกต์ที่ขึ้นดอยทุกปีอยู่แล้วใช่แล้วก็นำ
ค่ะ
รายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็นำปัจจัยส่วนหนึ่งที่เราได้มาไปสร้างสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยครับใช่ครับ
อา
อ๋อ
สุดท้ายนี้ค่ะ
อ่ะ
ให้กำลังใจหน่อยได้ไหมชาว
ให้กำลังใจคนหาดใหญ่หน่อยค่ะ
ก็
หาดใหญ่แล้วก็ชาวใต้ทุกคน
จริงๆมันมีจังหวัดอื่นด้วยตรังอะไรเงี้ย
สตูล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ ไม่ว่าจะในพื้นที่หาดใหญ่หรือว่าพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับขอให้น้ำลดไวๆแล้วก็พวกเราชาวไทยอ่ะ
ค่ะ
เป็นสายธารน้ำใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องคิดว่าทุกคนแบบอยู่คนเดียวลำพังพวกเรายังอยู่ข้างๆเคียงข้างเสมอครับ
อืม